เจ้าหน้าที่เขาไปล่อซื้อ ล่อซื้ออะไรฮะเนื่องจากเขาสืบทราบว่ามีหมอนวด สาวคนหนึ่งนะครับ แอบแฝง ค้าประเวณีเออเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าแอบแฝงค้าประเวณีนะ
ครับ อ๋อ หมอนวดแผนโบราณ
<laughs> โบราณนี่แหละ
แต่
อ่า
มีแผนปัจจุบันมาด้วย
มี
นวดไปด้วยแล้วอย่างอื่นไปด้วยเหรอ
ครับ
นวดไปด้วยแล้วก็ประทานโทษนะให้นาบด้วยนี่ภาษาชาวบ้านก็บอกแบบนี้
ทั้งนวดทั้งนาบ
<laughs> ใช่
อืม
ทีนี้เจ้าที่เขาก็เลยสืบทราบเขาเลยไปล่อซื้ออ้าวล่อซื้อเจอจริงๆด้วยเออนี่นะครับเขาก็เลยไปจับเลยนะเนี่ยตำรวจกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์เนี่ยนะฮะไปร่วมกันจับกลุ่มนางสาวบุปผาหรือนางสาวกวางเอ่ออายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นพนักงานนวดแผนโบราณหลังจากที่ไปลักลอบค้าประเวณีเออเนี่ยไม่ได้นวดอย่างเดียวว่าอย่างนั้นเถอะไปจับได้ที่บริเวณร้านนวดเพื่อสุขภาพแห่งหนึ่งอยู่ที่ตำบลทานปราสารอำเภอโนนสูงโคราช
ครับ
การจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าตำรวจได้รับแจ้งบอกว่าให้ไปตรวจสอบหน่อยเถอะที่ร้านนวดแห่งนี้กรณีมีการข่าวล่ำข่าวลือบอกว่ามีการค้าประเวณีเนี่ยนะฮะอยู่ที่ร้านด้วยนะครับชุดจับกุมก็เลยได้ใช้เงิน สองพัน ฮะไปล่อซื้อนะครับเงิน สองพัน ก็ถ่ายเอกสารไว้เรียบร้อยนะถ่ายเลขถ่ายเบอร์ไว้นะครับแล้วก็ให้สายลับเข้าไปในร้านนวดนะเมื่อสายลับเข้าไปในร้านนวดนะไม่พบเจ้าของร้านแต่พบเพียงพนักงานผู้หญิงประมาณ สี่ห้า คนสายลับก็เลยสอบถามราคานวด พนักงานหญิงก็แจ้งว่าค่านวดชั่วโมงละห้าร้อย
อืม
จากนั้นสายลับก็ได้เลือกพนักงานหญิงชื่อนางสาวกวางมาให้นวดให้หน่อย นางสาวกวางก็เลยพาพนักงานเนี่ยพาไปที่ชั้นสองของร้านเป็นห้อง
ครับ
วี ไอ พี ครับ
อื้อฮือ
เมื่อเข้าไปในห้องนางสาวกวางก็ได้เสนอการนวดพิเศษฮะ
ครับ
ก็คือเสนอขายบริการทางเพศให้กับสายลับในราคา สองพัน บาท
อืม
สายลับก็เลยตกลงราคาฮะตอบตกลงเลย
ครับ
แล้วก็ได้ยื่นเงินให้
อา
จากนั้นพนักงานหญิงก็ได้ถอดเสื้อผ้าออก นะครับเพื่อจะ เอ่อเพื่อจะอะไรนะ
พร้อมรบ
<laughs> เพื่อจะอย่างว่า
ครับ
เออนะฮะ
<chuckles>
ประธานโทษนะ
เออ
สายลับก็เลยส่งสัญญาณให้ชุดจับกุมที่รออยู่ด้านนอกนะเขาเรียกว่ากรูเข้ามาเลย
อื้อฮือ
กรูเข้ามามาจับได้ในห้องเลย
ครับ
นะครับแสดงตัวว่าเป็นเนี่ยเป็นเจ้าที่ตำรวจนะ
อืม
รวบรวมนะฮะหลักฐานแล้วก็จับนางสาวกวางเอาไว้ได้
คือตอนที่สายลับส่งสัญญาณเนี่ยพี่แป๊ะ
ครับ
เป็นจังหวะที่พนักงานถอดเสื้อ
ใช่
หรือ
คือ
หรือใส่เสื้อกลับไปแล้ว
ถอดถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อก่อนถอดเสื้อก่อนเพื่อจะให้เป็นหลักฐานไงจะให้เป็นหลักฐาน
อ๋อ อา ครับ
นะว่าเนี่ยมีการลักลอบค้าประเวณีจริง
ความผิดสำเร็จหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
คือหมายความว่าเนี่ย
อย่าไปอย่าไปถามขนาดนั้นยังยังยังเอาแค่ว่าถอดก่อนแค่ถอดก็เป็นหลักฐานแล้ว
เรียบร้อยแล้ว อ๋อ แค่รับเงินก็เริ่มเลยอาๆ
อ่าใช่ใช่ใช่อย่าไปถึงขั้นตอนนั้นเลย
ครับ
นางสาวกวางก็ถูกนำตัวให้ไปไปถามนะไปสัมภาษณ์ไปสอบถามเนี่ยยอมรับกับชุดจับกุมว่าเธอได้ใช้การนวดบังหน้าเออเนี่ยนวดบังหน้าแต่ว่าข้างหลังเนี่ยบริการทางเพศด้วยได้เสนอขายบริการทางเพศจริงนะเนี่ยโดยเจ้าของร้านก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วยเธอบอกแบบนี้
ครับ อืม
นะครับเบื้องต้นอ่ะนะครับเมื่อเธอรับสารภาพก็นี่นะครับถูกแจ้งข้อหาเนี่ยค้าประเวณี
ครับ
นะครับเป็นที่อับอายแก่สาธารณชนและเอาตัวเนี่ยไปจัดการตามกฎหมายกันต่อไป
พี่แป๊ะแปลกนะ
นะทำไมฮะ พี่แปะแปลกผมแปลกตรงไหน
คือหมายความว่าเนี่ยผมเนี่ยกำลังจะ
<laughs> อ่า
มีความรู้สึกอย่างบางอย่างเออผมชื่นชมเจ้าหน้าที่ที่ทำตามหน้าที่นะที่ที่โนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
อ่า ครับ
ค่ะ
ฮะ
นะครับก็ท่านก็ปฏิบัติตามหน้าที่แหละ
อืม
อะไรที่ผิดกฎหมายก็ ท่านก็มีหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมายนะฮะก็ไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ว่าอะไรเพียงแต่ว่าเนี่ย ผมเนี่ยไม่เคย ไม่เคยเห็นข่าวที่แบบ เอ่อเจ้าหน้าที่
ร้านใหญ่ๆเหรอ
ไปอาบอบนวดใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
ที่เป็นแบบ
เนี่ยผม
ระดับโรงแรมระดับตึกใหญ่ๆ
ผมเดาเลยว่าคุณจะพูดเรื่องอะไรผมรู้หมดเลยเนี่ยเออ
แถวย่านรัชดาแถวย่านอะไรพวกเนี้ยที่มันมีแบบ
เออ
เป็น entertainment อาบอบนวดเนี่ย
ฮะ
เขาบอกแถวนั้นไม่มี ลองเข้าไปตรวจดูสิคุณบรรจง
ครับ
หน้าประตูเขาเขียนชัดเจนห้ามค้าประเวณี
ห้าม ห้ามค้าประเวณี
เหรอแค่ไปอาบน้ำอย่างเดียว
ที่บ้านน้ำประปาไม่ไหล
ฮะ ไปอาบน้ำอย่างเดียวเนี่ยนะ
ที่บ้านน้ำประปาไม่ไหลเออที่บ้านน้ำประปาไม่ไหล
ฮะ อาบน้ำทีละสองสามพันเนี่ยโอ้โห
มันเมื่อยด้วยขี้เกียจขี้เกียจอาบเอง
อาบอยู่บ้านเนี่ยมั้ง เออแต่ไม่เคยเห็นนะว่าแบบ
เออ
โอ้โหแบบบุกเข้าไปแบบจับ คาอ่างจากุชชี่อะไรเงี้ย
อ่า พี่
เออ
คุณรู้
รู้ได้ไงว่าในนั้นมีจากุซซี่
<laughs> คุณรู้จักขาใหญ่ไหม
ผมผมฟังเพื่อนเล่ามา
อีกแล้ว
คุณรู้จักขาใหญ่ไหมขาใหญ่
เออพี่เคยไปกินสุกี้ไหมสุกี้อะหม้อรวมอะ
เคยเคยเคยหม้อใหญ่
<laughs> สุกี้หม้อรวมที่แบบลงพร้อมกันอะไรเงี้ย เออมันไม่เคยมี
คุณคุณพูดทำให้สุกี้กินไม่อร่อยเลยคุณจงคุณอย่ามาพูด
มันไม่เคยมีแบบไปจับระดับนั้นเลยนะ
เออ
ก็
หรืออะไรมันบังตาอยู่
ก็เขาบอกว่าสมัยนั้นน่ะที่เรานั่งอ่านข่าวแล้วบุกเข้าไปอ่ะเขาบอกข้างในอ่ะแปะป้ายเอาไว้เพราะฉะนั้นไม่มีหรอก
ครับ ไม่มีใช่ไหม
แปะป้ายห้ามไว้แล้วทางเจ้าของเขาก็บอกว่าแปะป้ายห้ามไว้แล้วว่าห้ามพนักงานทำ
ครับ
ผมแนะนำให้คุณยกตัวอย่างเปรียบเทียบใหม่อย่าไปเปรียบเทียบเป็นหม้อสุกี้
เออ <laughs> ขออภัย
ให้เปรียบเทียบเป็นกระทะทองแดงดีกว่า
โอเค
โอเคไหม
ครับครับ
อืม
ถ้ากระทะนี่มันอยู่ในนรกนะพี่
มันร้อนๆไง
เออ
กระทะทองแดงเนี่ยแต่พวกนี้เขาบอกเขาไปขึ้นสวรรค์นะเนาะ
น้ำร้อนๆพอแล้วโอ้โหไปตั้งไกลมากแล้ว